เอาโตเกียว
เอาตกเหวเฉย
เอาโตเกียวตาย
กูบินมั่วๆนะเนี่ย ชิ โมจิโร่
เซสนา FCA ไม่โดนยิง ไม่เป็นไร
ขอให้ท่านโชคดีไม่ใช่ชัยโยหอหิ้วจักรจี้หัวใจเกี่ยวอะไรวะ
กูไม่น่าเกี่ยว
มาเราจะมาเล่นดาวี่กัน
ดีว่า กูว่าตัวแก้ทาง
จะเรียก
มันมีหลายตัวมากนะที่แบบจัดการบัตชั่นอะ ที่แน่เลยมีดีว่าเว้ยที่เป็นตัวแก้ทางบัตชั่น
โอ้โหแค่ทางกันหลายตัวมากเลยนะอันติวัชชั่นตอนเป็นตั้งป้อม แล้วก็รถฮอก
ตอนนี้อย่าเรียกว่าตั้งป้อมเพื่อนต้องเรียกว่าเคทลิงแล้ว
ไม่ได้ตั้งป้อมละตอนนี้คือ
เคทลิง
เดินเดินยิงเดินยิงแล้ว
แต่ดีอยู่อย่างนะไม่เหมือนภาคแรกเว้ยภาคแรกมันอุบาทกว่านี้กับบัตชั่นอะ
ตั้งป้อม
เอาสักกูเดินไม่ไปไม่รอดไอ้เหี้ย แม่งคอมโบเมอร์ซี่เหี้ยรูดเป็นของเล่นเลยสัตว์
แทงมันตัวอะไร
เอโค
แทงตัวอะไร แทงเป็นไรหาตัวชิบหายละ
โอ้ย
ซิมลงมาข้างล่างแล้ว
สวย อยู่บนอยู่บน ทีมอยู่นี่
ไรฮะไรฮะโลแตก
นะไม่มีใครไม่มีใคร
ได้แล้วโลมา
โอ้ยกูช่วยทันนะเหี้ย หลับปุ๋ยเลยนะมึง
อุ้ยสวย
เฮ้ยทันโซยิงแม่นมาก โอเค ชุบได้ไหมมาซีชุบได้เปล่า เฮ้ยแมวตัวนี้แมวกินจิตใจแมวไอ้สัส
กวาดเรียบ
ไม่นะพื้ ไปไม่ได้
โอ้ดูมันรูด
<laughs>
เมอร์ซี่เลยยิงโอ้พระเจ้า
กูว่าต้องนี้หรือเปล่า มึงอันตีเสร็จ
เดี๋ยวกูหยิบเรียงแล้ว กูหยิบเรียงแล้ว
โอ้มึงต้องวัดไปเลยเพื่อนกินจีตัวใหญ่กับกินจีตัวใหญ่เว้ย
เออเยี่ยม
โอเคแตก นี่แมวนี่แมวนี่แมว อุ้ยแม่นมาก พอ ไปไหนอะไปไหนไปไหนอะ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 
อะอะไรอะไรแตกอะไรฮะแตกนะแตก
มีคน เนียนนะมึง
สวย
เอาโตเกียว
เอาตัวเขียวเฉย
เอาโตเกียวตาย
กูบินมั่วๆนะเนี่ยพอกูจะเปลี่ยนเป็นไลน์ฮาร์ดแม่งกูไม่ตายสักที
เฮียนางเหนียวไอ้สัตว์
ไอ้รถคันนี้มันก็เล่นมานานแล้วนะทำไมมันยังไม่เป็นรถทองอีกวะ
อย่าตาย เออกล้องจะปิดกล้องจะปิดอีกกล้องจะปิด
ได้อีกตัวหนึ่ง เป็นสองตัว ได้สามตัว
โอ้แมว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 
จริงเลยวะ
เฮียแรงจังวะ ตายลิงก็ตาย
เป็นไงลิงก็ตายแล้ว
ปิ้ง
วิ่งไประเบา
หมากระบิ่งวิ่งกระบา กูคิวน้อยมากเลยอะ 4,000 เอง แต่ว่ากูเซฟชีวิตได้หลายคนอยู่นะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวแล้วล่ะ
หน้าที่มันนะเนาะ
ที่มัน หน้าที่ใครหน้าที่มัน
จัดไป อยากเล่นเมอร์ซี่จะโดนตัดขาไอ้เหี้ย <laughs> ทีมแชทแม่งมีอยู่2 คน เฮ้ยเคนจิตัวใหญ่ปะ
กู
อุ้ย
ดีว่าอุ้ยสวย
แม็กกี้ปะ ระวังนะแม็กกี้อยู่นี่ แม็กกี้อยู่นี่แม็กกี้อยู่นี่
ไม่กูกวนโซ กูกวนโซกูตายมากเลย
แม็กกี้อยู่นั่นแม็กกี้อยู่นั่นไง ระวังนะแม็กกี้อยู่ซ้าย
เดี๋ยวว่าแตก เดี๋ยวว่าแตกเดี๋ยวว่าแตก
ไม่คิว
สวยฮันโซ
ลงมากลงมากลงมาก สวย มา
สวยมาสิสวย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  โอ้โหฮันโซ นี่ pro player ปะเนี่ย
โอ้แม่งเล่นดีมากเลยอ่ะ
เล่นโคตรเก่ง
อุ้ย
โอ้โห
เชี่ยไม่ทันโปรเลย
ไป มาเดี๋ยวโลให้ฮันโซมา
คุ้มค่าให้ป้องกันด้วย
ฮันโซโลให้ โลให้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 โลแตก
ไม่ทัน อยู่ไม่ทัน พอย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  ไปพอยไปพอยไปพอย
ไปอนาตัวหนึ่ง
โอเค
แต่
อุ้ยเกือบไอสัตว์เกือบ
เกือบแล้วไอ้เหี้ยมึงดูดิ
อุ้ยดีนะแม่งมึงเข้าก่อนกูเข้าตาม
เป็นไรฮะละ
เฮ้ยเราลิงมาเราลิงมา
เอาลิง
อู้
เหี้ยเสียงไรฮัทกับลิงมันคล้ายๆกัน
ลิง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 
สวย
พอยพอยพอย
ลิงโล ลิงโลอะไร
เชี่ย
เราสาปล่อยไม่ได้ แค่นั้นก็ดีแล้ว โลให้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  โอ้สวย
มนุษย์ ต้องให้อันโซว่ะ แต่ไม่ได้ แต่ควรให้นะเว้ย ฮันโซยิงคมมากอะ
ยิงกันสู้
อ๋อช็อตนี้ ไอ้เหี้ยแล้วมึงผลักมันลงเกมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยช็อต
อย่างงา
ไอ้เหี้ยกูฟังไอ้ตัวเหี่ยวฟังไอ้ตัวเหี่ยวก็ไม่รู้ เดี๋ยวกูขอ replay แป๊บนึงนะ กูฟังมันตัวเหี่ยวกูฟังมันตัวเหี่ยวได้ไงวะกูขอดูกัน
<laughs>